อ่าครับมาต่อกันนะครับสำหรับคลิปนี้ คลิปที่สาม ครับเมื่อกี้ก็ รื้อขดลวดไปแล้วนะครับต่อมานะครับเราก็มาแยกนะครับขดลวดที่รื้อออกมาแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องมาทำการนับรอบ อันนี้ที่ผม mark สี ไอ กระดาษกาว mark แปะไว้นี่ก็คือขดรอบด้านขดลวดด้านนอกนะครับ ดูจากสายตาแล้วก็จับดูเส้นเล็กนะครับน่าจะเป็นขด สตาร์ทนะครับขดสตาร์ท ต่อมานะครับ อ่าอันนี้เส้นใหญ่นะครับเส้นใหญ่อยู่ด้านในน่าจะเป็นนี่นะครับ ต้องเป็นขด run ครับ เขาตอนนี้ไม่ไม่มีข้อมูลอะไรมาให้นะครับทีแรกผม ดูอ่าพูด ดูครั้งแรกน่าจะพลาด พอพอมาสังเกตเส้นลวดแล้ว น่าจะ ถูกต้องแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวเราค่อยนับลวดกันนะครับวิธีการนับลวดก็จะทำให้ดูชัดๆเรามาเรียนแบบฝึกปฏิบัติ ไม่เหมือนใคร อ่าก่อนอื่นนะครับเมื่อเจออย่างนี้นะครับเราก็ทำความสะอาดก่อน อันดับแรกนะครับก็ใช้ใบสลายนะครับนะครับ เสียบปลั๊กซะหน่อย เวลาเสียบปลั๊กต้อง ยื่นมือไปห่างๆนะครับอ่า ทำไมมาพันกันอย่างนี้นะครับอ่าต้องระวังนะครับ สายไม้นะครับ ผมไม่ได้ใช้ไมค์บลูทูธนะครับ เดี๋ยวกดลงหน่อยเออให้เห็นชัดๆอ่าเดี๋ยวผมจะ อ่าขัดตรงนี้นะครับขัดเหล็กให้มันสะอาดสะอาด เนี่ยโต๊ะผมจะดูรกๆหน่อย อ่า ขัดเสร็จไปแล้วนะครับ ขยับออกไป ห่างมาห่างมา ต่อมานะครับสำหรับเหล็กเก่านะครับก็แนะนำนะครับในการพันมอเตอร์ อ่า ก็ควรจะแต่งขอบตรงนี้เหตุผลที่แต่งขอบนะครับเดี๋ยวตัวนี้เราจะขัดใช้ ตัวขัดขัดใหม่นะกระดาษทรายขัดเอานะครับ ตัวที่อยู่ด้านในเนี่ยครับหรือไม่ก็ตะไบนะครับ ก็ค่อยขัดทีหลัง ครับช่วงที่จะลองนะครับในรูในอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็จะค่อยๆขัดนะครับอ่าเดี๋ยวต่อมาก็จะคือการแต่งนะครับ อ่าแต่งแต่งแบบนี้นะครับ แต่งขอบนะครับให้มีมุมนะครับเพราะอะไรนะครับเวลาลงลวดจะลงง่าย ไม่ถลอกปอกเปิด อ่า นี่นะครับ แต่บางท่านก็ไม่แต่งนะครับบางท่านไม่แต่งก็ไม่เป็นไรนะครับก็ค่อยๆเอามาระวังเอาไม่งั้นก็ใช้กระดาษไอแผ่นไม้ล่าวางทับรองเอาก็ได้ แต่ แล้วแต่จะถนัดนะครับ เวลาขัดก็ดันไปข้างเดียวนะครับไม่ต้องดึงคืนนะครับก็ได้นะครับจะง่าย อ่า อันนี้เป็นตะไบหางหนูขนาดเล็กนะครับ ใช้ในการ ขัด อ่าเสร็จแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะไปลองแผ่นไม้ล่าอีกครั้งหนึ่ง อ่าต่อมานะครับหลังจากที่เราแยกกันแล้วนะครับอันนี้กดรันนะครับเราเราจะมานับกันดูนะครับว่ารันใช้กี่รอบ นะอ่า ดูนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ แล้วก็บิดไว้นะครับ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ตอนนี้น่าจะแรงอยู่นะครับกระแสสูง ก็ดูรอบน้อยๆ ตามกฎของโอห์มนะครับหลักการเขา ความต้านทานต่ำ กระแสก็ต้องสูง อ่า อันนี้แค่นี้ก็สามสิบแล้วนะครับ ตัวนี้น่าจะร้อยกว่าหรือเปล่า อันนี้ยังไม่รู้เบอร์ลวดนะครับ เดี๋ยวจะสอนวิธีวัดเบอร์ลวดนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบเบอร์ลวด สำหรับตารางเทียบเบอร์ลวดนะครับ ก็ลงในกลุ่มเรียนออนไลน์ให้แล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆใน YouTube ก็โหลดหาได้นะครับ อยู่ในเน็ตก็เยอะอยู่ อันไหนหาไม่เจอจริงก็ทักมาถามครับ ลองดูด้วยนะครับ ตัวขาดก็นับใส่นะครับ อาจจะมีรอยขาด อ่า ครบสิบพอดีนะครับ ได้เท่าไหร่นะครับ เรามาดูกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ร้อยสิบรอบนะครับ อ่า จดไว้นะครับ กด รันนะครับ อ่า นี่ไงครับ รัน รัน เท่ากับ ร้อยสิบรอบ อันนี้ยังไม่รู้เบอร์ลวดนะครับ เดี๋ยวเบอร์ลวดค่อยวัดอีกที อ่า สตาร์ท ด้านในน่าจะสตาร์ทแน่ๆ อ่า เราสตาร์ทใหญ่นะครับ เอส ใหญ่ เราก็มานับกันเลยนะครับ เอส ใหญ่ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า พอได้ครบสิบแล้วก็ ปิดไว้อย่างนี้นะครับ อ่า เราเรานับทุกครั้งนะครับ เพื่อเปรียบเทียบกันนะครับ ถึงเราจะรู้ว่า อ่า เห็นเป็นรุ่นเดียวกันก็ควรจะนับนะครับ ว่า โรงงานเขาอาจจะออกแบบมาคนละ อ่า รัดก็ได้ โดยปกตินะครับ ขดสตาร์ทจะย่อมเบอร์เล็กกว่าแล้วก็รอบเยอะกว่าขด run นะครับ สำหรับมอเตอร์นะครับ พวกเครื่องซักผ้าพวกคอมเพรสเซอร์พวกนี้นะครับ ที่ใช้ cap run ตัวเดียว เดี๋ยวทำเสร็จจะวัดความต้านทานให้ดูนะครับ ขด สตาร์ทความต้านทานจะเยอะกว่าเพราะใช้ลวดเบอร์เล็กกว่านะครับ แล้วก็รอบเยอะกว่า อ่า อันนี้ก็นับไปเรื่อยๆนะครับนับเพื่ออะไรเพื่อให้รู้รอบครับตัวนี้ยังไม่เคยพันนะครับเดาไม่ได้ ตัวที่เดาๆส่วนมากนะครับ อ่าก็เคยพันมาบ่อยนะครับเช่นพวกมอเตอร์พัดลมพวกนี้ ใช้รอบ ใกล้เคียงได้หมดก็ทำบ่อย แต่แต่ส่วนมากก็จะนับแทบทุกครั้งนะครับถ้ามีโอกาส ตรงนี่ไม่รู้มันขาดยังอยู่ในกลุ่มหรือเปล่าหรือขาดออกข้างนอกนะครับ อ่ะนับไปด้วยดูนาฬิกาไปด้วยนะครับหมดเวลาจะได้ตัดคลิปนะครับตัดคลิปแล้วก็ถ่ายใหม่นะครับไม่เป็นไรนะครับช้าหน่อยไม่เป็นไร เพราะสัญญาว่าจะทำแบบ ละเอียดทุกขั้นตอนนะครับ ยกเว้นเข้าห้องน้ำนะครับ กินข้าว ตามติดชีวิตผู้พัน มอเตอร์ <laughs> อ่า น่าจะเป็นเรื่องราวแบบนี้นะครับ เคยถ่ายแต่ คนอื่นตอนนี้ต้องมาถ่ายตัวเองละ อ่า อ่าสตาร์ทใหญ่เท่าไหร่นะครับก็เรามาดูรอบกัน สตาร์ทใหญ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก ร้อยหกสิบสาม อ่า เอส เล็กเท่าไหร่ร้อยหกสิบสาม เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบดู ไม่รู้วงจรแบบไหนนะครับทำไมถ้าเป็นวงจร กึ่งทำไม ต้องขอโทษนะครับอาจมีเสียงแทรกเข้ามาบ้างนะครับ เสียงเพลงเสียงอะไรนะครับจริงๆก็ ไม่อยากให้มีเสียงแทรกเข้ามาครับแต่มันอยู่ ไกลกัน บางครั้งเสียงจากภายนอกเราก็นั่นไม่ได้นะครับต้องขออภัยด้วย ผมก็ ไม่มีโอกาสได้ตัดต่อนะครับ ทำเสร็จก็ต้องรีบ โพสต์ลงใน YouTube นะครับ ไม่ได้มีเจตนาที่จะ ทำผลงานท่านใดไปเผยแพร่นะครับก็พยายาม มุ่งหมายดีๆเพื่อการ สร้างให้ศึกษากัน ครับก็มีเสียงสอดแทรกเข้ามาบ้างก็ขออภัย น่าจะนับเสร็จพอดีคลิปนี้จะได้ตัด ตอนนับเสร็จพอดี เท่ากันไหมครับ เดี๋ยวดูก่อน กดสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหก อันนี้ก็ร้อยหกสิบสี่นะครับเท่ากันนะครับ จริงๆขวดเล็กกับขวดใหญ่เท่ากัน ผมไม่แน่ใจวงจรนะครับ ตัวนี้ ก็ สูงกว่า ตัวนี้มากนะครับ ถ้าจะดูวงจรใช้ สตาร์ทสองชุดหรือเปล่า
นะหมดแล้ว กดหูกดตาไปหมดแล้ว
อ่า นี่ชุดรัน สตาร์ท
กดตามหมดแล้วหมดแล้ว
นะจะเป็นการยุ่งยากเดี๋ยวผมจะ พันแบบ ชุดธรรมดาไปแล้วกันนะครับก็คือพัน แบบนี้ไปเลยนะครับ ครับอ่าเอาอันนี้ก็ร้อยหกสิบสามรอบเท่ากันนะครับ เอสเล็กเอสใหญ่นะครับร่องละร้อยหกสิบสามแล้วก็ ร่องละร้อยสิบนะครับก็ใช้วงจรนี้เลยนะครับพันไปก่อน นะครับพันให้เพื่อนๆได้ดู ก็เป็นวงจรที่ใช้กับมอเตอร์เครื่องซักผ้าทั่วไปนะครับ แบบ เรื่องนี้เดี๋ยวผมจะลองศึกษาวงจรอีกทีหนึ่งครับแล้วก็มาให้ดูนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปลองไมล่ากันนะครับสำหรับการลองไมล่านะครับ ก็จะใช้ ไมล่าขนาดกลางนะครับในการลอง ครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปหน้านะครับในการลองไมล่าครับครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ